สวัสดีครับ พบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องนงเยานะครับ
สวัสดี
ซึ่งเป็นศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น 59 นะครับ เรียนสาขาไม้ผลนะ
ค่ะ
ก็ได้ใช้วิชาความรู้นะครับ มาปลูกไม้ผลนะครับคราวแล้วเคยลงคลิปในเรื่องของการปลูกฝรั่งพันธุ์ต่างๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยในเรื่องของการทำสวนมะปรางนะฮะที่เห็นนี่เป็นมะปรางพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์สุวรรณบาทค่ะอาจารย์
สุวรรณบาทนะครับ
ค่ะ
นะอันนี้มันจะแตกต่างยังไงกับมะยงชิดครับ
พันธุ์สุวรรณบาทนี้เขาจะเปลือกเขาจะหวานค่ะ
เปลือกหวาน
หวานยันเปลือกค่ะ
โอ
หวาน้กรอบอร่อยค่ะ เปลือกก็หวาน
พูดง่ายๆก็คือเปลือกก็หวานข้างในก็หวานนะ แต่ถ้าเป็นมะยงชิดนี่ก็คือ หวานข้างใน แต่เปลือกนี่จะเปรี้ยวนะครับ
เปลือกจะเปรี้ยวค่ะ
นะโอ้ครับ อันนี้เตรียมส่งขายนะครับ
เตรียมส่งลูกค้าค่ะ
เตรียมส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต้นนะครับ ว่าเขามีการติดผลยังไงนะครับ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าต้องการซื้อซื้อในออนไลน์นะคะ
ครับ
บ้านสวนบุญพักค่ะสันป่าตองนะคะ ศูนย์แปดสองเก้าหกสี่เก้าห้าสามแปดค่ะ
ครับจำหน่ายอะไรบ้างครับเนี่ย
จำหน่ายทั้งฝรั่งไส้แดง ฝรั่งกิมจู แล้วก็สุวรรณบาทลำไยก็มีค่ะ
ครับ ก็มีทั้งกิ่งพันธุ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งผลผลิตด้วยนะครับเดี๋ยวอยากให้เอ่อน้องนงเยาเนี่ยพาไปชมในแปลงหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วินนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่กับน้องนงเยานะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าไม้ผลนะครับ
ค่ะ
แม่โจ้รุ่น 59 นะครับ
ค่ะ
นะน้องนงเยานี่ได้ทำสวนนะครับ ไม้ผลอยู่หลายอย่างนะครับ
ค่ะ
คราวแล้วเราลงเคยลงคลิปไปแล้วเรื่องของ
ฝรั่ง
ฝรั่งพันธุ์ต่างๆนะแล้วก็มีลำไย วันนี้นะครับเราจะมาพามาชมสวนนะครับมะปรางนะครับมะปรางที่ผมถือนี่เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ปอนสุวรรณพันสุวรรณบาทค่ะอาจารย์
สุวรรณบาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลักษณะเด่นเขาเป็นยังไงครับ
ลักษณะเด่นคือลูกยาวๆนะคะ ลูกยาวๆ
ครับ
แล้วก็ผิวออกจะแข็งหน่อย
ผิวแข็งนะฮะ
ค่ะ เปลือกเปลือกแข็ง
อ่าเปลือกแข็งนะครับ
ค่ะ เปลือกแข็งหน่อย
แล้วก็ที่สำคัญมีเปรี้ยวไหม
แล้วก็กรอบไม่มีเปรี้ยวเลยค่ะ
ไม่มีเปรี้ยวเลยนะฮะ
ไม่มีเปรี้ยวเหมือน ไม่เหมือนมะยงชิดนะคะมะยงชิดจะเปรี้ยวค่ะแต่สุวรรณสุวรรณบาทนี้เปลือกจะไม่เปรี้ยวเลยค่ะ
ครับ อ่าอันนี้เราทดสอบเลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับว่าหวานจริง
หวานเจี๊ยบ
ๆนะครับ
ค่ะ
นะ ก็ปลูกที่เชียงใหม่เป็นไงฮะได้ผลดีไหมครับ
ได้ผลดีค่ะ
ครับ
ออกตลอดทุกปีค่ะ
โอ้ออกทุกปีนะอันนี้จะเห็นว่า
ค่ะออกทุกปีค่ะ
ปกติลูกโตกว่านี้มีไหม
มีค่ะอาจารย์
มีนะฮะอันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับเรื่องของความโดกเรื่องของการดูแลด้วยนะฮะ
ค่ะ การดูแลรักษาค่ะ
แต่ก็ถือว่าก็เป็นผลผลิตที่ที่ดีนะครับ
ค่ะ
นะก็เป็นไม้ผลทางเลือกอันหนึ่งนะฮะที่จะออกในช่วงร้อนๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือน
ค่ะ เม ษาค่ะ
เมษายนนะฮะก็พันพันอะไรนะครับ
พันธุ์สุวรรณบาทค่ะอาจารย์
พันสุวรรณบาทครับ อันนี้ก็เป็นมะปรางหวานนะซึ่งจะต่างจากมะยงชิดนะฮะมะยงชิดจะหวานแล้วก็
ต่าง มี มะยงชิดเปลือกจะเปรี้ยวค่ะอาจารย์
เปรี้ยวนะเปลือกเปรี้ยวนะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ทั้งเปลือกทั้งเนื้อเนี่ย หวานหมดเลย
หวาน หวานแล้วก็กรอบด้วยค่ะ
กรอบด้วยนะครับนะถ้าใครสนใจ
ค่ะ เมล็ดเมล็ด
ครับ
เมล็ดในมันไม่เยอะค่ะ น้อยเดียว
อ๋อเมล็ดเล็กนะคือเมล็ดก็จะเล็กนะครับ
เมล็ดเล็ก ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นพืชหนึ่งนะฮะที่เป็นพืชทางเลือกนะฮะนอกเหนือจากการปลูกไม้ผลชนิดอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
มะปรางหวานพันธุ์
สุวรรณบาทค่ะ
สุวรรณบาทนะฮะก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณนะครับน้องนงเยาวนะครับศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น
ค่ะ
59 นะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ